สวัสดีครับคุณบาสครับ
สวัสดีครับ
คุณบาสคุณเคยประกวดอะไรมาก่อนไหมฮะ
เคยประกวดตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ประกวดเดินสายเวทีทั่วไปครับ
อ๋อ
อ๋อแล้ววันนี้มั่นใจไหมคะ
อ๋อ
มั่นใจครับ
ครับผมแล้วก็คนแรกเก้าสิบแปดกดดันไหมครับคุณบาส
กดดันขึ้นมามากเลยครับ
คุณบาสมีวิธีแก้ไขการตื่นเต้นนะ
ยังไง
คือบางคนคิดว่าตื่นเต้นอ่ะจะหายใจเข้าลึกๆจะหายตื่นเต้น
อ้าวแล้วไม่หายเหรอ
อ่า
ไม่ใช่นะ
อ่าต้องทำไง
ต้องยังไง
คือมันต้องอารมณ์ออกเหมือนการผ่อนคลายมันเหมือนแบบต้องแบบเราถอนหายใจอ่ะ
อ่า อ่า
อ่า
คุณบาสถ้าตื่นเต้นเล็กน้อยก็คือ
อ่า
อ่าถ้าตื่นเต้นมาก
แต่ถ้าตื่นเต้นมากๆก็ อย่างนี้ อันนี้คือแบบ
อ่า
จะหายมันจะรู้สึกดีขึ้นมา
เออ ก็คือจะหายตื่นเต้นแต่จะเหนื่อยแทน ครับผม
สี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงาหอ ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ไอ้วันที่สิบสี่กุมภานั้นจำน้องจื้อชายที่ถือดอกไม้มาให้ซื้อยังคิดบางครั้งเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวโดนตักผักพิงอิงรานั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วเนาะสาธุเด้อคิดพ่อวันนั้นแน่ใครหัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันลักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไหมจันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นจองจันบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะลงลงพื้นดิน สิ่งชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่สุมความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันใดเขาชังเจ้าจงตื่น
คุณบาสนี่เองนี่ที่ฝุ่นควันเขาเยอะนี่ก็เพราะคุณใช่ไหมเนี่ย
โอ้เดิน
เนี่ยนี่ต้นเหตุ
เออ
เดินมานี่เป็นรถเมล์เล็กเลยนะฮะ แม่มินิบาร์มินิบาร์
เขียว คุณบาส
ครับ
เออเห็นบอกไม่ตื่นเต้นแต่ทำไมคุณออกมาแล้วทำไมคุณไหนเมื่อกี้คุณพยายามทำอะไรเออ
ตื่นเต้นนะ
ลำยังไงขอดูหน่อย
เออไหนคุณลำหน่อย
ลำไง <laughs> เหมือนลำไม่ได้ค่าตัว เออมันเหี่ยว
ไม่ เราเรามีใคร
<laughs>
เรามีใครไปบังคับอะไรคุณหรือเปล่า
ไม่ครับไม่มีครับ
ไม่ได้บังคับอะไรคุณนะ พอเรารู้ว่าคนแรกเขาได้เก้าสิบแปดคะแนนเรามั่นใจไหมว่าเราจะ
ชนะ
ชนะ
โอ้ยคิด
ที่แรกก็มั่นใจครับแล้วก็มากดดันนี่แหละครับ
ตรงไหนมามั่นใจฮะ ครับผม
เราต้องให้กำลังใจ
ให้เกียรติเขา
อ๋อให้ให้ให้
เขาสิ
ให้เกียรติด้วย
ต้องให้กำลังใจเขา
อันนี้ถามดีกว่าตอนที่มันไปอยู่ไอ้หน้าปากอะไปไปมามากลับกลับอะตอนนั้นรู้สึกยังไง
เออ รู้สึกยังไง
ก็วังเวงวังเวงอยู่ครับว่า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 จะได้รับ
ว่าตอนน้องจะไปแล้วน้องกลับมาพี่ลัวเขียวให้น้องเลยนะ
ใช่
อืม
แต่ที่น้องกลับไปอีกอะเพราะเนี่ยเลยนะ พี่หอมแบบว่า
เออ
ดึงออกจากมือเลยอะเออ
ถูก ไม่พี่ไม่เกี่ยวเลยพี่เต้นอย่างเดียว
ข้างหลังสั่งมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ